งวดนี้ ให้ตัวเดียวคือเอา
ครับผม
เน้นให้อยู่ล่างก้อนตัวเดียว
ครับ
วันที่30สิเน้นให้อยู่บนตัวเดียว
สวัสดีครับพ่อปรีชาสวัสดีครับผมพ่อปรีชา
ครับสวัสดีครับ รายงานนะครับบัด
พารวยบ่
พี่ชาพาเลย
ไม่ได้โม้
พ่อปรีชานั่นก็
ไม่ได้มา
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
ครับครับครับ
<laughs> เอางวดที่สองงวดผ่านมาเป็นนะครับพ่อ
งวดสองงวดต้องมาให้ตัวเดียวโอโย
ถูก อืม
งวดแรกเที่ยวบอก7887งวดบางหันก็ให้ตัวเดียว8558นี่
สอง
งวดนี้ผมให้อยู่ล่างก้อนเพราะว่าเที่ยวผมมาเน้นให้แล้ว6อยู่บนมันว่าเนาะ7อยู่ล่าง มังหันมันเปียงเพราะว่ามา6เห็นว่า วิ่ง6รอง5กับ7มังหันงวดนี้วิ่ง6รอง7กับ8งวดนี้ บ้านหมอ7เลยว่าโอ้ เมียอยู่ออกสู่โพด งวดหน้าสิไปดอกเพิ่นเนี่ย งวดนี้เลยมามัน 1,000% 6มาละมาบน7มาล่าง 1,000% นี่เขา มันบอกกันเลยเด้เลข2ตัวนี่
หมู่นี่เป็นไผครับพ่อ
เป็นผีครับ
โอ้ยผี
ถ้าเดชศาสตร์
เลขผีมาบอกตัวนี่
แมน
เลขผีบอก
ครับมันสูตรอุบลของผมคำนวณเขาเป๊ะวันเดอ คันที่ว่าแล้วออกที่รถวันเดอคือหันน่ะ8558กับ8558มองหันเนาะ งวดนี้เอาตัวเลขเลยบ่
โอ้ยมาแต่เอ้ยปากขึ้น
เอ้ยปากขึ้น
แม่นได้แต่พ่อถึกได้บ่
หางเดียวแม่นครับ หางเดียวผมให้อยู่ล่างงวดนี้
อืม
ให้แล้วมือเนี่ย มืออื่นมือฮื้อก็มาถามตัวเดียวคือเขา
อืม
คือ7557กับ7557 7557หมดแล้วครับหมดเท่านี้ละ
อืม
หางเดียว
เขานั่นน่ะ
สุดยอดแล้ว
หางเดียว
ตัวบนก็
เสี่ยวมาบอกเลยบ่เลขตัวนี้พอ
แมนครับ
7557
เจนว่าปันได้เนาะเว้ากัน กูมาแล้วมังหัน227กูจะไปอยู่ล่างเด้อบัดนี้เจ็ดว่าเนาะ
อืม
หกเลยว่ากูว่ามากูเมียมังหัน
อ่า
งวดนี้กูสิมาอยู่บนว่าซั่น
อ่า
บนอย่างเดียว6
อืม
ตัวเน้นผมให้ มันยังมีสี่หางมันหัดซื้อสี่หางคือถือรถ แต่ว่าตัวเน้นตัวเดียวเลยคือวันที่30คือนัดกันเลย ตัวแรกผมก็ได้665ฟังครับเด้อตัวแรก665ตัวที่สองก็464ตัวที่สามก็161ตัวสุดท้าย คือ767หมดแล้ว ถ้าศูนย์มาเนี่ยออก0660เลย ถ้าศูนย์มานะถ้าบ่มาก็บ่ออกมันเถอะ
ครับ
เป็นซั่น
งวดนี้บักเจ็ดกับบักหกมาเว้ากันเลยบ่
เว้ากันแล้ว
ตกลงกันเลย
เออ จนว่าเนาะบ่ เฮาสิอยู่ล่าง เฮาก็อยากได้คู่หมั้นคู่ อยู่นำคู่ปรึกษาอยู่หั่นเด้อ
ผู้ใดว่าผู้ใดเป็นคน
บักเจ็ดว่าเนี่ย
บักเจ็ดเว้า
เออ ไปนี่เล็งเห็นแต่ห้านี่แล้วเด้อ
ค่ะ
ไปแล้วก็กอดคอกันปั๊บแล้วกอดให้แน่นเด้อ อย่าออกจากกันเด้อว่า เอาหมวดเจ้าฮักกันแล้ว กอดให้แน่น กอดตัวเดียว ตัวเดียวกอดให้แน่น ให้อยู่ดีเป็นสุข ให้พาพ่อพี่น้องรวยทั้งประเทศของดู กอดล้อมบ้อมเลย กอดคอกัน ครับ 7 กับ 5 เนี่ย 5775 5775 หางเดียวอยู่ล่าง คักบ่บัด
คักแฮง
ถ้าพ่อใหญ่ปรีชาได้พูดแล้ว ต้องออก ออกแน่นอน เพราะพ่อใหญ่ปรีชาเป็นลูกเทวดา
พ่อใหญ่ปรีชานี่บ่แม่นเทวดา
บ่แม่นเทวดา
แต่ว่าเป็น
เป็นลูกเทวดา คันพ่อให้ลูกก็ได้คือเขา เนี่ย บอกคักบอกแน่ได้เสี่ยวเนี่ย เสี่ยวไว้จักเสือเนี่ย ตั้งแต่อดีตชาติพุ้นเด้
ครับ
มันมาหยอกเมียอีกแล้ว บาดนี้คือยังรถทหารเมียบ้าน ฝันหมู่บ้าน วางใด เขามาเกี่ยวข้าวอยู่นาหมดท่ง มาจากเขานี่บัด ไสล่ะ ทำงานฟรี บ่ว่าหาข้าวให้กินบ่ เลยบอกเมียว่าอย่าฟ้าวหามันกินเด้อ ถ้ามันถืกเลขสามตัว จั่งหาซั่นนะว่า บาดนี้เพิ่นเลยว่าสิมาขออยู่นำเสี่ยวเนาะ เฮาสิมาอยู่นำตัวนั่นล่ะ ว่าซั่น ม่วน คันมึงบอกถืกสามตัวน่ะ มีแล้ว เซียนหนองคายซื้อมาให้ศาลพระภูมิ ม้าขาวอีกสองตัว ซื้อมาให้ คือ 665 นี่แหละ ตัวเด่นคัก อยู่บน ตัวรองมันก็กลับเอา ตัวกลับนี่บ่ได้กลับเลข 66 ถ้าต้องหน้าก็ 665 ต้องหลังก็ออก 566 มันสี่ละ มันเป็นสี่ละ ตัวเด่นคักอะ ครับ ตัวรองก็คือว่ามีสี่ตัวเท่านั้น ถ้าติดศูนย์น่ะ บนก็ติดศูนย์ก็ 0770 คันมันมาติดศูนย์น่ะ เออ เท่านั้น คันมาหนึ่งก็ 17 71 กับ 47 ตัวสุดท้ายก็ 97 นี่ล่ะ อยู่ล่างนี่แหละ แต่ว่ามาเน้นให้เสี่ยวแล้ว หมอนั่น จนว่าเจ็ดว่ากูสิไปหาผู้กอดผู้หมั้นผู้ฮักผู้หอมกันหั่นเด้อ คือเฮาอยากได้เมียนี่ล่ะพ่อ เออ แม่นบ่ซั่น ต้องไปหาเอาวันเถาะ มานี่เห็นทหารเล็งใส่กอดคอกันปั๊บโลดล้อมบ้อม
เจ็ดก็เลยไปมักห้า
แม่น
งวดนี้
เออ ก็เลยเน้นให้หางเดียว ซะก่อน 7557 มั่นใจแล้ว พ่อใหญ่วิชา 100 เปอร์เซ็นต์ 1000 เปอร์เซ็นต์แล้ว มั่นใจ สุดยอดตัวนี้ว่าเนาะ หกนี่จังได๋ก็บ่มาอยู่ล่าง อยู่บนอย่างเดียว หกนี่ เว้าคักแล้ว งวดก่อนหกเพิ่นเว้าเป็นเนาะ บ่มาซื่อ มันเมียออกอยู่เลย ออก 61 60 6 หยัง 62 เคยออกมาหมดแล้ว หมอว่านะ งวดนี้น่ะมาอยู่คัก บอกคักแล้วว่าเนาะ มาสองตัวพร้อมนะ หลักร้อยหลักหน่วยมาเนี่ยเบิด 665 5 6 6 5 6 6 5เนี่ยแล้วก็464หรือว่า664ก็ได้เนี่ยสุดยอดเลย
อันนี้สามตัวอยู่เทิง
เรื่องเทิงเทิงเทิง161ตัวสุดท้ายก็ตัวมักเนาะ767มันเนาะถ้าติดศูนย์ปั๊บมันจะออก306หรือ6006หมดตัวนี้รูดก็ได้รูดปึ๊ดถือรถ
หก
6อย่างเดียวครับ
บน
บนครับ
กี่เปอร์เซ็นต์คะหก
1,000%ครับ 1,000%
หกมาบน 1,000%
ครับล่างมา7 1,000%ที่เขานั่นน่ะ
หกมาบนล่างมาเจ็ด
ครับนี่แหละ
ล่างเม็ดเดียวคือ
ล่างเม็ดเดียวคือ7557กับ7557พ่อใหญ่วีซ่าไม่ได้โม้
ตบมือ
สุดยอดว่า
พ่อถอยมานิดนึงครับถอยมาทางพี่ถอยมาทางนี้
ฮะ
ถอยมานิดนึง
ไปที่นึง
ไม่ใช่นั่งมาตรงนี้ครับ
เออ
เออ
ครับ
ครับหันทางนู้นครับ
ครับบ่บัด
หันหน้าก็หันมาทางคุณครับ
บ่ได้ยินแหม FC มันมาบ่ได้ยินขอ
บ่ได้ยิน
บนตัวใดล่างตัวใดเอาบนให้นะคะพ่อ
เอาบนเด้อ
บน
เสี่ยวมาเพราะว่า6อยู่บนมันเนาะถ้าได้3ตัว665แล้วก็464เด้อหรือว่า664ก็ได้ให้สี่หางเนาะถ้าเกินเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
161 767เท่านี้ละอยู่บนสักวันวันที่30สิให้ตัวเดียวคือเขาล่างก็ให้ตัวเดียวโคโมกไปนี่ตัวเดียวโอนต้น757แล้วก็757 57 75พ่อใหญ่วีซ่าไม่ได้โม้
สุดยอด
ครับ
พ่อใหญ่ปีชา
ครับ
ของแท้นะทีนี้
ของแท้ครับของแท้เด้อครับ
ของแท้
ตัวเลข
เอาทีละช่วยนะครับช่วยนิดนึงช่วยนะครับช่วยนะ
โซ่
ชุดเต็มชุดเต็มเดี๋ยวสิ
ตั้งนะครับตั้งนะครับพ่อ
เห็นถึงว่าครับ
นิ่งๆครับนิ่งๆ
ติดตามเลยติดตามเลย
พ่อใหญ่ปีชาไม่ได้โม้
ไม่วง75เน้นๆหน่อยเนาะ
พ่อแยกให้นิดนึงแยกนิดนึงเอาพี่น้องแคปแคป
ตัว75ให้แล้วเด้อ
แคปเลยครับแคป
ไม่มาถามมือก็จะให้ตัวเก้า7557ที่เขา
ครับ
แล้วตะบนสิเม็ดเดียวมันว่าพ่อ
ครับเดี๋ยวจะบนครับ
รอฟันธงวันที่ 30 เนาะ
ครับวันที่30มาใหม่นะครับ
ครับกดไลค์กดแชร์ไปรอเลย
ตัวเน้นๆนะจ๊ะ
วงกลมเลย
ครับ
ชัดเจนแล้ว
แคปพี่น้อง
ครับครับ
แคปเลย
พ่อใหญ่ปีชาไม่ได้โม้ไม่ได้โม้
เดี๋ยวรอหันมาทางพี่
ครับผม
ไฮไลท์
แคปแล้ววะ
75 นะครับ
หมุนทางพี่เนาะมันเนาะ
ครับ
ค่อยหมุนไปดอก
หยุดนะพ่อหยุดหยุด
หยุดแล้วครับหยุดแล้ว
ครับผม
เส้นงวดนี่ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังพ่อ
อยากได้สองอยากได้ตัวเดียวของวันที่30
75เด้อนั่นวงกลมนั่น
ครับเด้อนะเบิ่งเด้อครับเด้อ
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
ชัดๆเบิ่งให้ชัด
คันว่าซื้อติดเจ็ดกับห้าเนี่ยเจ้าสิเข้าโรงพยาบาลเจ็บท้องโอ้ยโอ้ยเสียดายเด้อพ่อใหญ่ปีชา
ๆเอาหมุนหมุนพ่อใหญ่
เออเอา
มาครับหมุนมาเอาแคปหน้าจอพี่น้อง
แคบแคบครับแคบ
ไปบ่ซื้อติด7กับ5นี่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยมาพ่อ
แน่นอนครับแน่นอน
เป็นหยังก็ได้เข้าโรงพยาบาลพ่อ
โอ้ยเจ็บท้องกันแล้วโอ้ย
เจ็บท้อง
มาถึงเรียกของเขาอ่ะ
เอออันย่ายหนึ่งครับ
จุกท้อง
โอ้ยพ่อเอ้ยไปซื้อเส้นเขาบ่มีเงิน เขามาขืน
ขอถ่ายรูหน่อย
8558อ่ะ
สายลูก
บอก
ขืนยังไงเลยซื้อมันตัวละ300คูณ300เขามันผู้มีเงินสดมาซื้อเอาเขาก็ขืนตัว
ครับ
อ่ะโอเคแล้วครับ
ครับแม่นอยู่โอเคบ่ครับบัด
โอเค
โอเคครับ
โอเคเอาลงกันเนาะ
ครับ
เออลงกัน
โอเคครับ
สายไหมแล้ว
โอเคอ่ะขอบคุณคุณพ่อปรีชามากๆนะครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท้ายนี่
ขอบคุณครับ
พ่อใหญ่พิซซ่าที่แถมให้เด้อ
ครับ
ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามร่องเบิงพ่อใหญ่พิซซ่างวดที่13เด้อเนี่ยงวดที่12สูตรมันปัดถูกงวดแล้ว
อืม
เออ นี่งวดที่13เซี่ยวบอกนี่ล่ะมันเน้นให้แล้ว5775น่ะ
อืม
ให้พ่อแม่พี่น้องติดตามใน YouTube นี่ล่ะให้แอดมินที่เพิ่นมาเอาน้ำนี่ล่ะพ่อใหญ่พิซซ่าก็ปล่อยแล้วนี่ล่ะปล่อยแล้วปล่อยเลยบ่มีเพี้ยนบ่ได้เอาตัวอื่นมาอีก ถามอื่นก็สิให้ตัวเก่า7557นี่ล่ะเอาสุดท้ายนี่ขอให้รวยรวยกันทุกหน้าทุกคนของพ่อใหญ่พิซซ่ารวยอย่างเดียว พ่อใหญ่ปรีชาพารวย สาธุสาธุ
บ่ได้โม้
สาธุไม่ได้โม้
<laughs>